สุดยอดเลยครับ อืบรรยากาศ ทุ่งหนองนาโมเดล <laughs> วอเตอร์พาร์คสุพรรณบุรี มากินไกลนะครับวันนี้ วอเตอร์พาร์คนะฮะดูดูบรรยากาศอ้าวชิวอ่ะชิวอ่ะ อ้าวชิวสุดๆมีเปด้วยมีเปด้วย อ่าฮะ อิ่มจุงเบย Lady and Gentlemen โอ้สุดยอดเลยครับผม อืออ่ะกำไรเท่าไหร่ส่งมารัวๆส่งมารัวๆวันนี้หมื่นสองฮะก็พออยู่ได้ฮะ โอ้โหโอ้โหสุดจริงครับสุดจริงครับ โอ้โห อิ่มจังเว้ย อ่าเท่าไหร่ฮะ ห้าร้อยเหรียญ ห้าร้อยเหรียญ ร้อยห้าสิบเหรียญโอ้โหสามพันเจ็ดร้อยเหรียญปาดปาด ร้อยสามสิบสี่เหรียญโอ้ร้อยห้าสิบสองเหรียญโอ้โห สองร้อยหกสิบเก้าเหรียญโอ้โห ก็พออยู่ได้หกร้อยห้าสิบเหรียญแฟนอีกเจ็ดร้อยโอ้โห โอ้ช่วยกันทำมาหากินดีนะวันเนี้ยพันสองร้อยห้าสิบเหรียญห้าสิบเหรียญโอ้ โอ้สุดสุดสุดพันเจ็ดร้อยเหรียญโอ้ย อิ่มจังเว้ยเนาะสามร้อยสามสิบหกเหรียญโอ้โห เจ็ดจดร้อยเหรียญหกพันหกพันเจ็ด ใครวะเนี่ยหกพันเจ็ดเนี่ยใครวะเนี่ยฮะโอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอดอืม เอาให้สุดเอาให้สุด พันสี่ร้อยเหรียญโอ้ โอ้ แปดพันห้าร้อยสี่สิบหกเหรียญก็มีครับผม โอ้ สุดจริงกระดิ่งแมว ว้าวว้าวว้าวสุดยอดเลยครับ โอ้